โอ้โห พี่น้องดูฮะ ดอกเขาบานเต็มที่แล้วนะเนี่ยสวยงามมากๆเลย กุหลาบกระเป๋าเปิดนะ นี่เจ้ามดแดงเนี่ยเห็นไหม แต่ละช่อก็น่าจะร่วม20กว่าดอกนะ ความยาวก็ประมาณสัก20 เซนนะกำลังสวยงามเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันอาทิตย์เย็นๆเดี๋ยวน้าเล็กพาชม กล้วยไม้อยู่ในสวนของเรานะ ที่พามาดูวันก่อนมันก็บานเกือบจะเต็มที่แล้วนะ แต่ตอนนี้พามาดูว่ามันบานเต็มที่แล้วเป็นยังไงสวยขนาดไหนแล้วก็จะมี อีกหลายช่อที่กำลังเริ่มบานตามมานะเดี๋ยวไปดูกันฮะ มาดูช่อแรกที่เราเคยถ่ายให้ชมเมื่อคราวที่แล้วนะนี่ฮะ3 ช่อสวยๆเลย นี่น้าเล็กก็ปลูกเกาะไว้มาหลายปีแล้วตรงนี้ ก็ถือว่าสวยงามนะเจริญเติบโตได้อย่างธรรมชาตินะ ให้ดูว่าการที่เราจะ ให้มันเจริญเติบโตได้ดีก็คือเนี่ยต้องแสงโปร่งนะเห็นไหมนี่โปร่งแสงแบบนี้ เนี่ย แล้วก็ได้รับแสงยามเช้านี่ยิ่งดีนะ นี่สวยมาก กลิ่นหอมนะ หอมชื่นใจเลย เดี๋ยวไปดูอีก กอหนึ่ง กำลังเริ่มบานนี่ อันนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันเห็นไหมฮะนี่ โอ้โหนี่พลูเลยเนี่ยกี่ช่อเนี่ย ช่อนี้ยาวเป็นฟุตเลยฮะนะนี่ ทั้งยาวทั้งใหญ่ นี่ดูฮะดู ยาวมากยาวมาก นี่ สวยงามฮะนี่กำลังเริ่มบานนะเนี่ยปากสีชมพูสวยๆ นี่แหละปลูกกล้วยไม้ในธรรมชาติอันนี้น้าเล็กก็ผูกเกาะกับ ต้นสาระนะ ก็ไปพาดเฉยๆแล้วนะไม่ต้องอะไรมากมาย หักกิ่งมาพาดแล้วเขาก็ เจริญงอกงามของเขาเอง เราไม่ได้ ต้องให้ปุ๋ยอะไรในธรรมชาติเขาเลยปล่อยให้เป็นธรรมชาติของเขา นี่ เห็นไหม โอ้โหดอกดกดอกพลูจริงๆอ่ะเดี๋ยว ดอกตัวนี้มัน ทิศทางไม่ดีอ่ะเดี๋ยวนะเล็ก นี่ปล่อยให้มันห้อยย้อยอย่างนี้ มดแดงก็เยอะก็ดีฮะให้มดแดงช่วยในการ ดูแลนะมันก็จะดูดน้ำหวานด้วยแล้วก็ผสมเกสรให้ด้วย นี่แหละธรรมชาติฮะ เนี่ยมดแดงกัดนะเล็กละ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง นู่น ต้นนี้ ไม้ไม่ค่อยงามเพราะว่า ตรงนี้มันลุ่มนะน้ำท่วมบ่อยๆแต่ว่า กล้วยไม้ที่เราผูกเกาะอยู่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่ฮะ นี่ ช่ออาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะ น่าจะเป็นช่อแรกของตัวนี้ เนี่ยช่อแรก ก็ถือว่าสวยงาม นี่ ส่วนตัวนี้ ออกมาสองช่อ ก็อีกไม่กี่วันก็คงบานละนะ นี่แหละธรรมชาติฮะ เดินเข้ามาทีไรมีความสุขทุกทีนะเพราะว่า เราได้เห็น ผลงานของเราเองที่ปลูก กล้วยไม้ไว้นะ ผูกเกาะไว้แล้วทำให้เรามีความสุขนะ ปลื้มนะยินดีกับ ฝีมือของตัวเองนะยินดีกับความสำเร็จนะความสำเร็จที่เล็กๆน้อยๆที่เรา สร้างไว้ในธรรมชาตินะ นี่ เห็นแล้วชื่นใจทุกทีเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ พามาชมกล้วยไม้นะที่น้าเล็กผูกเกาะไว้กับต้นสาระในสวนของโรงพยาบาล แล้วก็เริ่มทยอยออกดอกกันนะบางส่วนก็ ออกบานเต็มที่แล้วบางส่วนก็เริ่มทยอยบานตามมาแล้วกำลังสวยๆเลย ลมพัดมาเนี่ยเย็นชื่นใจแล้วก็หอมด้วย เนี่ยสดชื่นจริงๆอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ